พี่น้อง สังเกตเบิ่ง บนมันขวัดนี่พี่น้อง แล้วก็ใส่ตามสังเกตว่าเออคือทางมันอยู่แถวนี้ นี่ทาง ทางมาทางนี้ เราก็ใส่ตามนี้แหละพี่น้องใส่หมองนี้ หัวขี้ขวยเพิ่นก็อยู่นี่เด้ ขวยยังไง แถวนี้ ผักอยู่แถวนี้ เออขวยเพิ่น ขี้ขวยเพิ่นอยู่แถวนี้เฮาก็ มาใส่แถวรอบๆนี่แหละพี่น้องรอบๆคุม ตัวนี้สิใส่บนขวยไม่รู้พี่น้อง นะตื่นเช้ามากับ หายามแห้วพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาวันใหม่ก็ได้ ไปยามแห้วกันเลยพี่น้องเอ้ย
บ่เบิ่งกระตุกที่อยากอายเขาแน่
ไปเลาะยามแห้ว อืม บรรยากาศยามเช้าโอ้เย็นน้ำหมอกลายแท้ๆนี่ อากาศเย็นเย็นอยู่ป่าอยู่ดง อยู่ป่าอยู่ดงอากาศเย็นเย็นโอ้ น้ำหมอกลายพี่น้อง สดชื่นอากาศ ยามแห้วยามกับดัก กับดักเขาใส่หนู เออ นี่หมานอยู่หมานอยู่หมานอยู่พี่น้อง เออหมาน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  นี่ เออดิ จะใส่ เออหมานหมานหมาน นี่หนูขมนี่ หนูขมหรือว่าหนูท้องขาวนะพี่น้องแซ่บเลยหนูตัวนี้ อืม หมานหมานหมาน เออหมานหมานนะ เอายามอีกหลังไหม กับดักหลังไหมอีก โอ้ตัวนี้ ตัวนี้บ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่อยู่บ่อยู่ตัวนี้
เห็นหู
อื ม
เอาไปเห็นหูมันกินมันแบบนี้อ่ะ
ถือแต่บ่อยู่เด้อพี่น้อง มันลั่นแต่บ่อยู่ อืม โอ้แสดงว่า กับดักเก่าเขาแต่นานแต่โดนบ่ได้ โอ้ เสียแต่ปีแล้วพุ่นตัวนี้ อืมอืมกับดักอืมเฮ้ย
เห็นหู
มาอย่ามีเบิ่งบอลไหมยัง บอลไหมหลังไหมหลังไหมหมานอยู่บ่ได้เนาะหมานอยู่บ่โอ้นี่จะบ่หมานเด้อพี่น้องบ่หมานเออบ่หมานตึงนี่บ่หมานบ่หมานอืมอ่ะบ่หมานทีนะอ่ะเบิ่งอีกหลังใหม่อีกพี่น้องกับดักมีสี่หลังสี่อันอีกหลังไหมสิหมานบ่หลังนี้ก็สิหมานบ่ลุ้นนำกันพี่น้องลุ้นนำกันลุ้นนำกันรอลุ้นนำกันโอ้บ่หมานนะพี่น้องบ่หมานบ่หมานตัวนี้บ่หมานบ่หลานจักบ่มีหนูแถวนี้เออได้ตัวเดียวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะหมานแต่ตัวเดียวหนูขมเขาเอิ้นหนูขมเนาะเป็นหนูที่แซ่บนั่นแหละว่าซั่นซะ
เขาเอิ้นว่าเป็นหนูขม
หนูที่แซ่บในบรรดาหนูนี่นอกจากหนูหวายหนูพุกหนูขม
หนูแดง
หนูที่แซ่บนะนะได้ตัวหนึ่งเมนูเศร้าเลยพี่น้องก้อยหนูขมแซ่บๆน้องกันพี่น้องใส่ขี้เถ้าพี่น้องใส่ขี้เถ้าเด้อขี้เถ้าให้มันลงง่ายมันเดี๋ยวลงง่ายกว่ากันนี่แต่ถ้าล้นไฟนี่มันคิวเนาะพี่น้องแล้วก็คันเอาน้ำใส่เอาน้ำใส่ไปลนไฟนะคือว่าเขาลวกก็ได้ลวกก่อนมันนี่มันก็ลวกยากมันเปียกมือติดมืออันนี้แค่แน่ใส่ขี้เถ้านี่มันฝืดแล้วก็ลวกง่ายเออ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 ไหนมืออ้ายพี่น้องไฟใหม่มือ
<laughs>
หมดเออได้ได้หมด
เอ๊ะเอ๊ะไฟเหรอกูปวด
หมดจ้ะ